ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมสั่งซื้อจากร้าน Multi Edge ราคาเป็นตัวเลข ลิงก์สั่งซื้อรายละเอียดสเปคใต้คลิปมีบอกนะครับ ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบ นี่คืออุปกรณ์ Cutter พร้อมซองนะครับที่ เป็นที่เฝ้ารอของคนที่ใช้ซีรีส์นี้นะครับ หลายๆคนอยู่เนาะแล้วก็ผมเคยรีวิวเวอร์ชันที่เป็นสีดำเทาไปแล้วนะครับ แล้วพร้อมกับซอง หรือว่าจะมีเป็นแบบเวอร์ชันที่มีแต่ซองเปล่าด้วยนะเพราะลองย้อนไปดูใน playlist Olfa นะครับ Olfa Works ได้ หรือว่าใน ช่องก็สามารถจะกดค้นหาในช่องได้นะครับ หาว่า Olfa เนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นมีด Cutter Snap off blade หรือว่า Cutter แบบหักใบได้ ขนาดใบ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ก็คือเป็นไซส์ L มาพร้อมซองพกนะครับ แล้วก็สามารถจะล็อกมีดที่อยู่ในซองนี้ได้อย่างปลอดภัยด้วยนะ ส่วนรหัสของเขานะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่จำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นฉลากทั้งหมดที่มีนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลย ถูกนำเข้ามานะครับ อย่างถูกต้องนะ ผ่านร้าน Multi Edge รหัสชื่อรุ่นคือ สอง สี่ หก บี ขีด เอส ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น เวอร์ชัน เอ แอล คือ Auto Lock นะครับ มีซองมา แล้วก็จะมีห่วงสำหรับร้อยกันตกกันล่ามหายนะครับ ล่ามเอาไว้กับซอง มีปุ่มล็อกนะครับ นิรภัยหน้าตาใช้งานก็จะห้อยประมาณนี้นะครับ ตัวซองสามารถจะเลื่อนตำแหน่งนะครับ บิดไปหน้าถอยหลังได้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ผมเคยรีวิวเจ้าเวอร์ชันสีเทาไปนะ แต่ตัวสีเทาเนี่ยเขาจะราคาแพงกว่านะครับ ก็ลองมาดูกันที่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เลยนะ โดยรวมแล้วก็จะเป็น Cutter ไซส์ใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าใครใช้งานในออฟฟิศนะครับ หรือว่าในงานขนส่งพัสดุ packing เนี่ย พวกนี้ก็จะทราบดีว่าใบขนาด สิบแปด มม นะครับ ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่นะ แต่จริงๆมันจะมีใหญ่กว่านี้คือ ยี่สิบห้า มม นะครับ เราลองมาชั่งน้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัวซองและตัวมีดมา พร้อมกับใบมีดติดตั้งมาแล้ว หนึ่ง ตัวนะครับ น้ำหนักหน่วยกรัมก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ ก็มีน้ำหนักประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้เบามาก ส่วนตัว Cutter เปล่าๆนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เราลองชั่งเฉพาะตัว Cutter คือ เจ็ดสิบแปด กรัมนะครับ พร้อมกับใบพร้อมใช้ คราวนี้จะเป็นการรีวิวซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการเล่าถึงรายละเอียดนะครับของตัวอุปกรณ์ทั้งสองชิ้นนี้ โดยส่วนแรกก็จะเป็นซองนะครับ ซึ่งซองเนี้ยเขาจะออกแบบมาด้วยการใช้ elastomer พลาสติกนะครับ ส่วนตรงที่เป็น flex แบบนี้นะครับ เหมือนเป็นยางสังเคราะห์ ประมาณนี้ มีโลโก้ Olfa ขนาดใหญ่ให้เห็นชัดเลย ส่วนซองตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น glass filled nylon หรือเป็น เอ บี เอส ซึ่งจะมีความแข็ง แล้วก็ทนทานต่อการกระแทกรวมถึงการใช้งานนะครับ มีตราสัญลักษณ์ OLFA Olfa ซึ่งเป็นแบรนด์ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ผู้คิดค้นใบมีด Snap off blade ก็คือเป็นใบมีด Cutter แบบที่หักได้ด้วย ส่วนที่เป็นปลายของซองจะมีรูสามารถที่จะระบายน้ำนะครับ หรือว่าความชื้นได้ในกรณีที่เก็บมีด แล้วก็จะมีช่องสำหรับร้อยเชือกหรือสายล่ามกับตัวด้ามมีดด้วย ด้านหน้าก็จะมีรูเหมือนกันนะครับ แบบนี้ เราจะเห็นว่าตรงนี้จะบอกว่าเป็นซองรุ่น KH หนึ่ง นะครับ KH หนึ่ง Olfa คือถ้าซื้อเฉพาะซองก็จะมีเหมือนกันนะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมเอามาเทียบให้ดู ส่วนตัวจุดหมุนนะครับของระบบล็อกนะครับทั้งหมดก็จะเป็นพลาสติกสีเหลืองสดใสแบบนี้ แล้วก็ตัวลีเวอร์หรือตัวปุ่มนิรภัยก็จะเป็นสีแดง ซึ่งทั้งหมดก็จะประกอบไปด้วยวัสดุสองชนิดก็คือเป็นยาง elastomer แบบนี้กับเป็น เอ บี เอส หรือว่าเป็น วัสดุประเภท glass filled nylon นะครับที่มีสีแดงเหลืองและสีดำตามนี้เลยนะครับ ซองเนี่ยถ้าเราคลายสกรูตรงนี้ออกเราสามารถที่จะตะแคงซองให้ไปหน้าหรือถอยหลังได้ด้วย เรามาดูกันที่ตัวมีดนะครับ เจ้าตัวมีดตัวนี้ก็จะเป็นมีดในสไตล์หรือว่าเป็นระบบล็อกที่เรียกว่า auto lock นะครับ ย่อๆคือ เอ แอล นะครับ ก็คือจะมีปุ่มในการเลือกใช้งาน เวลาเราใช้งานมีดก็คือดันตัวปุ่มไปข้างหน้า นะครับ ตัวมีดก็จะถูกยื่นออกมานะครับ ถอยหลังก็สามารถจะดันปุ่มถอยหลังได้เลย โดยโครงสร้างของตัวมีดข้างในจะเป็น stainless steel ซึ่ง Olfa เลือกใช้ก็ค่อนข้างหนาอยู่นะครับ แล้วก็จะมีคุณสมบัติในการต้านทานการกัดกร่อนและสนิมได้ดี ผมใช้ Olfa มาน่าจะเกิน ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่รุ่นเก่าๆเลยจนปัจจุบัน แม้กระทั่งตัวแรกที่ผมซื้อใช้งานเนี่ยยังคงสภาพดีอยู่เลยนะ สนิมไม่มีเลยนะครับ หรือถ้ามีก็คือมีน้อยมากๆเลย และเพื่อนผมเองเขาเป็นช่างไม้เขาก็ใช้ Olfa อยู่ด้วยนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นวัสดุแล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ผลิตออกมาด้วยการเลือกใช้วัสดุคุณภาพสูงมากๆเลย ส่วนปากตรงนี้ก็จะมีการพับหรือปั๊มนะครับ เป็นลักษณะคือลดความหนาลงเพื่อให้ปลายของตัวอุปกรณ์เนี่ยมีความแข็งแรงในการใช้งานเยอะๆนะครับ งัดหรือว่ามีการบังคับตัวใบไม่ให้ส่าย ไม่ให้โยกไม่ให้ดังนั่นเองนะ ยื่นออกมาแบบนี้นะครับ เข้าที่แคบๆ ส่วนตัวด้ามจับที่เป็นวัสดุสีเหลืองตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นวัสดุประเภท เอ บี เอส สีเหลืองนะครับ ซึ่งจะมีความทนทานต่อการใช้งาน เป็นพลาสติกแข็ง แล้วก็ยางที่หุ้มเนี่ยก็จะเป็นยางสังเคราะห์นะครับ ซึ่งก็สำหรับใครที่แพ้ยางธรรมชาตินะครับ จับแล้วคันมือเปื่อยเนี่ย อันนี้ก็ไม่กังวลนะครับ เพราะว่าตัวยางสังเคราะห์นี้มันจะมีลักษณะก็คือเป็นคล้ายๆกับยางจริง เพียงแต่ว่ามันไม่ระคายเคืองประกอบกับตัวยางเนี่ยจะมีความทนทานนะครับ แล้วก็บริเวณสันด้านบนจะมีร่องกันลื่นนะครับ บากมาเรียบร้อย ด้ามจะเป็นลักษณะเหมือนตัว X นะครับ เขาจะเรียกว่า X Design เนาะ ตามนี้นะครับ ชื่อ Cutter จริงๆจะเป็นรุ่น แอล ไฟว์ เอ แอล คือ Auto Lock นะครับ ถ้าจะเป็น ดับเบิลยู แอล คือ Wheel Lock นะครับ ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งใช้หมุนๆตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรางสเตนเลสสอดอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ ส่วนท้ายก็จะมีรู lanyard นะครับ ร้อยสายเชือกหรือว่าสายล่ามกันหล่นได้ด้วยนะครับ ในขณะที่ทำงานบนที่สูง ป้องกันการตกลงไปโดนคนข้างล่าง หรือว่าหล่นหายนั่นเองนะครับ ส่วนท้ายของตัวด้ามเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแผ่นสเตนเลสยื่นออกมานะครับ หนาตรงนี้ ซึ่งออกแบบมาเพื่อใช้กรีด พวก packing tape นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการงัดฝาสีหรือฝากาวนั่นเองเนาะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆเลยในการใช้งานเป็นมีดตัดแพ็กเกจหรือว่าในการ งานพัสดุพวกนี้นะครับ ส่วนการดันมีดก็สามารถจะดัน action ออกไปได้เลยนะครับ ซึ่งระบบ auto lock เนี่ยมันจะทำงานตลอดเวลาเมื่อปุ่มไม่ได้ถูกกดดันถอยหลังหรือดันไปหน้าเนาะใบมีดจะไม่สามารถดันกลับเข้ามาได้นะครับ เป็นการป้องกันใบมีดหดกลับโดยไม่ตั้งใจบางทีใช้เราใช้เจาะอะไรเนี่ยเราใบมีดมันถูกดันกลับมาจากแรงดันด้านหน้า ซึ่งใบที่ Olfa นะครับติดตั้งมาก็จะเป็นใบเฉียง ประมาณ สี่สิบห้า องศาโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นใบที่สามารถจะหักใช้งานได้ ตรงนี้ก็จะมีการบอกว่าเป็น Olfa นะครับ ส่วนการเปลี่ยนใบมีดเนี่ยเพียงแต่ว่าดึงมาด้านหลังจนสุดตรงนี้นะครับ แล้วดึงถอยมาอีกนะครับ อีกสักนิดนึง จะแน่นหน่อยนะ อ่านะครับ ตามนี้มันก็จะเป็นใบมีดขนาด สิบแปด มม ซึ่งสามารถใช้ร่วมกันกับใบมีดยี่ห้ออื่นได้นะครับ นี่นะ สิบแปด Japan ก็คือเป็นใบความกว้าง สิบแปด มม นะครับ ตามนี้เลยจะใบแบบสีดำหรือเคลือบอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตัวฮาร์ดแวร์ข้างในจะเห็นว่ามีพลาสติกสีดำพร้อมกับเป็นแหนบสเตนเลสอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งระบบการทำงานของ auto lock จะทำงานแบบนี้นะครับ ผมจะลองขยายภาพให้ดู เมื่อปุ่มไม่ถูกดันเนี่ย ไอตัวกระเดื่องตรงนี้นะครับสองฝั่งเนี่ยบนกับล่างเนี่ย มันจะเด้งตัวขึ้นมาสุดเสมอนะครับทำให้ไปขัดกับร่องที่อยู่ในรางข้างในนะครับ ตลอดเวลา มันก็จะล็อกอยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่เนี่ยที่เราเริ่มดันปุ่มไปข้างหน้านะครับ จะสังเกตดูว่าตัวกระเดื่องที่เป็นตัว lock bar นี้จะลดตัวต่ำลงนะครับทำให้ฮาร์ดแวร์สามารถจะเขยื้อนไปข้างหน้านะครับในกรณีที่เราดันไปข้างหน้า หรือจะเป็นการดันข้างหลังก็คือ พอเราดันปุ่มถอยหลังปุ๊บ ตัวกระเดื่องนี้จะถูกลดตัวลงนะครับทำให้กลไกสามารถจะ ขยับถอยหลัง หรือว่าไปข้างหน้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยคือปุ่มต้องถูกดันก่อนนะครับ ตัว Cutter ถึงจะถูกดันไปข้างหน้าหรือหลังได้นะครับ นี่ก็เป็นระบบ auto lock ถ้าเราไม่ได้กดดันปุ่มนี้ไว้นะครับ ตัว lock bar ก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ ดันขึ้นมาสุดตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นระบบการทำงานของ auto lock นั่นเองนะครับ ใส่ใบมีดก็เพียงแต่วาง ใบมีดไปลักษณะนี้นะครับ เป็นสแตนเลสเต็มเลยนะครับ แล้วก็วางแบบนี้ไปนะครับ แล้วดัน แค่นี้นะ ตัวนี้ไม่มีตัวท้ายหักใบนะ ก็ต้องใช้คีมหรือว่าตลับสำหรับหักใบมีด ซึ่ง Olfa เองเขาก็จะมีผลิตตลับหักใบมีดออกมาด้วยกันหลากหลายแบบนะ อย่างเช่น ลักษณะนี้ก็คือเปิดฝานะครับของตัวหักใบมีดออก ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาใบมีดแหย่ลงไป แล้วก็หักนะครับ ก็จะเก็บใบที่หักสกปรกหรือใบที่ไม่คมออกได้แล้วปิดนะครับ ห้อยเอว สามารถจะหักได้ทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ ห้อยเอวสะดวกดี ซึ่งพวกนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็น ดี จี ไฟว์ นั่นเองเนาะ ก็เป็น Cutter ที่ใบกว้าง สิบแปด มิล เหมาะกับการตัดแพ็กเกจนะ ตัดลังผ่ากระดาษลังอะไรพวกนี้นะครับ หรือว่างานเอกสารที่ต้องการตัดอะไรที่มันเป็นปึกๆหนาๆนะครับ ใช้งานหนักหน่อย ด้ามก็เป็นด้ามสำหรับคนถนัดขวา ซึ่งมันจะโค้ง contour นะครับ แล้วก็ท้ายก็จะยื่นแบบนี้นะ แต่คนถนัดซ้ายเองก็จะจับได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่รู้สึกดีเท่ากับคนถนัดขวานะครับ ส่วนระบบล็อกของซองเนี่ย เขาจะทำงานก็คือล็อกบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณปลายที่เป็นกาดหรือ notch นะครับ เวลาเราดันลงไปเนี่ย ตัวซองมันจะถูกง้างออกนะกลไก แล้วก็มันจะดีดกลับเพื่อล็อกนะครับ แบบนี้ใส่ลงไปแล้วก็ดันนะครับ สังเกตดูเนาะ นะครับ มันก็จะล็อกเวลาดึงดึงไม่ออกนะครับ เขย่ามีเสียงดังแต่ดึงไม่ออกนะ ยังไงก็ไม่ออกนะครับ แน่นมาก เวลาจะออกก็เพียงแต่บีบปุ่มนี้ แล้วนำตัว Cutter ขึ้นนะครับ ถ้าถนัดขวาก็สามารถจะเหน็บไว้ที่เอวด้านขวาโดย ตัว Cutter กับตัวซองจะอยู่ต่ำกว่าแนวเข็มขัดเล็กน้อยนะ ตรงนี้เป็นช่องเข็มขัดนะครับ ร้อยเข็มขัดได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้วเลยนะ เข็มขัดนิรภัยหรือว่าเข็มขัดช่างก็สามารถที่จะจับแบบนี้นะครับ แล้วบีบปุ่มก่อน หลังจากนั้นก็ค่อยดึงตัว Cutter ออกนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบนิรภัยและระบบเก็บ ซึ่งในงานช่างหลายๆคนเขาชอบใช้ Cutter อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่มีที่เก็บมันล้วงหยิบยากนะครับ อันนี้ก็ติดมาพร้อมใช้เลยนะครับ ซึ่งก็ดีดีงามมากๆนะครับ ระบบแบบนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบหรือว่าใช้งานมีดลักษณะนี้อยู่นะครับ ผมก็แนะนำว่าเจ้า X Design นะครับ รุ่น A เอ แอล นะครับ Auto Lock ที่เป็น แอล ห้า แอล ไฟว์ ตัวนี้ที่มาพร้อมซองเนี่ยก็น่าใช้งานมากๆ หรือใครมี Cutter รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถซื้อซองแยกต่างหากได้ด้วยนะครับผม ซองแยกต่างหากเขาจะมาเป็นลักษณะนี้นะครับ มาแต่ซองอย่างเดียวรู้สึก สามร้อยกว่าบาทหรือว่าเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ไปดูในรีวิวเก่าได้เลย ก็จะมีแต่ซองนะครับ แต่ตัวมีดเนี่ยก็ถ้ามันมีอยู่แล้วก็คือซื้อซองอย่างเดียว ก็สามารถจะใช้ใช้นะครับ ใส่เข้าไปใช้งานได้เลย หรือรุ่น Limited นะครับที่ทำออกมานะครับ ก็จะเป็นสีดำเทาแบบนี้นะครับ ใบก็จะเป็นเคลือบฟลูออไรด์ฟลูออรีนนะเป็น speed blade ก็คือตัดแล้วมันจะไม่ค่อยมีคราบกาวเกาะนะครับ ตัดได้ลื่นมากๆนะครับ แต่โดยทั่วไปคือมันเหมือนกันเพียงแต่ต่างกันที่สีนะครับ เพราะตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับนี่นะครับ ครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ twentieth Anniversary Design X Series เป็น แอล ห้า สีพิเศษนะครับ มาพร้อมซองแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็ถ้าชอบก็ลองไปดูกันใน playlist Olfa ได้เลยนะครับ หรือว่า Hand to นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.